วันนี้จะมาเสนอรถเจ้าตลาด ก็คือเป็นเจ้า FORTUNER 2.4V ปี 2020 เลขไมล์วิ่ง แค่ 70,000 การันตีเลขไมล์แท้ ผ่อนเดือนละ 14,000 เท่านั้น สภาพคันเป็นๆนะครับ พร้อมใช้นะครับ เจ้าตลาดนะครับผม อ้าวฝั่งนี้ล็อกซะงั้น เจ้าตลาดนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ <coughs> ขายดีจนไอครับผม ชุดแต่งรอบคันนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ใช้งานอย่างเดียว คุ้มค่ามาก มาดูภายในกัน ไม่มีที่ตินะฮะ ถูกและดีมีที่นี่ที่เดียวนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ มีคันเดียวในโลกนะครับ <coughs> ขายดีก็อายอย่างเงี้ยนะครับ รู้กันนะครับ สอบถามเข้ามาที่ 0618716887 นะครับ 0618716887 ครับ แล้วเจอกัน